และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเมื่อพูดถึงสตรีทฟู้ดหรืออาหารริมทางต้องบอกว่าไม่ใช่มีแค่บ้านเราเท่านั้นนะครับเมืองนอกเขาก็มีเหมือนกันสตรีทฟู้ดโดยทั่วไปนะครับจะเป็นอาหารที่มีรูปแบบที่รับประทานง่ายมีความอร่อยที่เป็นสากลเรียกว่าใครทานก็อร่อยทั้งนั้นนะครับวันนี้เมนูที่เรานำมาแบ่งปันเป็นสตรีทฟู้ดที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่คุ้นเคยบางเมนูอาจจะรู้จักกันแล้วแต่เราจะมาปรับเปลี่ยนรูปแบบและรสชาติให้มีความแตกต่างครับกับเมนูที่ผมเรียกว่า Modern Street Food ถ้าพร้อมแล้วลงมือกันเลยครับ ถ้าคุณชอบโดนัทชูโรสไตล์สเปนนะครับที่ฮังการีนะครับเขาก็จะมีขนมปังทอดที่เรียกว่าลังโกสครับ และลังโกสเนี่ยถ้าเผื่อเราไปตามข้างทางอาหารข้างทางนะครับเราจะเจอเยอะมากมีรสชาติที่อร่อยที่สำคัญทำไม่ยากครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับแล้วก็เกลือครับผมเกลือเราใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชานะครับ เรามีน้ำอุ่นนะครับผมเราใส่น้ำอุ่นลงในชามผสมครับ ตามด้วยยีสต์นะครับซึ่งเป็นยีสต์ผงครับ เขย่าเขย่านิดนึงนะครับแค่นี้ครับส่วนประกอบทั้งหมดนะฮะของตัวแป้ง ใส่แป้งลงไป สำหรับตัวแป้งนะครับบางคนจะใช้เป็น แป้งสาลีแบบไม่ฟอกขาวก็ได้นะครับก็จะได้เนื้อสัมผัสอีกรูปแบบหนึ่งอร่อยไม่แพ้กันฮะ แล้วล่ะ นี่นะครับเขาเริ่มจับตัวกันแล้วเราเปลี่ยนมาเป็น scraper ครับ สำหรับตัวโดเนี่ยเราสามารถทำไว้ก่อนได้นะฮะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ นะฮะ นวดภายในโบนิดหนึ่งก่อน แล้วครับแล้วก็ turn ลงมานะครับเปลี่ยนลงมาอยู่ที่ตัวเขียงของเราใช้แป้งนวลเล็กน้อยนะครับ ส่วนประกอบของยีสต์ค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ โถผสมโรยแป้งไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่แป้งลงไปครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะเราเอาพลาสติกคลุมหน้าไว้หลวมๆเอาละไปพักในที่อุ่นๆนะครับให้เขาขึ้นตัวประมาณ1ชั่วโมงครับ เอาละฟูสักขนาดนี้นะครับ แป้งมันจะดูเหมือนแฉะๆนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราสามารถทำงานได้นะครับแป้งนวลฮะนี่ต้องใช้แป้งนวลช่วย เดี๋ยวเราจะแบ่งออกมาเป็น6ชิ้นนะฮะเท่าๆกัน ด้านในเขาจะเหนอะนิดหนึ่งนะครับเราใช้แป้งนวลครับ จับให้เป็นก้อนกลมๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็พยายามแผ่ออกมาให้เขาเป็นทรงกลมครับ นะครับพยายามบีบให้ตรงกลางแบนๆนะฮะปกติตรงกลางเขาจะเอาไว้ใส่ไส้และขอบก็จะหนาๆนะฮะได้แล้วครับ นี่ฮะมองเห็นเกือบทะลุนะครับแต่ไม่ทะลุนะครับแล้วก็ลงทอดในน้ำมันครับผม พลิกไปพลิกมาได้นะครับไม่ผิดอะไรนะฮะนี่น้ำมันอย่าร้อนมากนะครับเพราะว่าเราต้องทอดให้สุกดีครับ สะเด็ดน้ำมันพักไว้แป๊บหนึ่งนะครับ มาดูวิธีการเสิร์ฟนี่ครับกระเทียมครับผม1กลีบง่ายๆเลยนะครับ แล้วเขาก็จะหั่นครึ่งครับ แล้วก็กระเทียมครับถูไปตามผิวอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับเวลาที่ถูๆเนี่ยน้ำมันของกระเทียมจะออกมานะครับ จะเงาๆแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ ซาวครีมครับผม ใส่ได้หมดเลยนะครับจริงๆแล้วตามความชอบของเราเลยบางคนก็มีมะเขือเทศมีปาปริก้ามีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับชีสครับผม เท่านี้จริงๆนะครับและนี่ก็คือรสชาติสตรีทฟู้ดแนวฮังการีนครับกับลังโกสครับ เมนูนี้เราจะทำซาลาเปาครับซาลาเปาทั่วไปที่เราเห็นก็จะมีสีขาวๆใช่ไหมฮะไส้ข้างในก็อาจจะเป็นหมูสับแต่วันนี้ซาลาเปาของเราจะสีชมพูออกสีแดงๆสวยๆนะครับเราจะทำซาลาเปาบีทรูทไส้ไก่พะโล้ครับ เอาน้ำอุ่นครับ ผสมกับน้ำบีทรูทที่ผมคั้นนะครับเราใส่ลงไปเลยครับ โรยผงยีสต์ลงไปครับแล้วก็ใส่น้ำตาลครับ1ช้อนโต๊ะเนี่ยนะครับเราใส่ลงไปสักประมาณครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเราผสมกับแป้งครับ เขย่าเขย่านิดหนึ่งนะครับให้เขาพอรวมตัวกันดีครับหลังจากนั้นนะครับเอาแป้งนะฮะกับน้ำตาลเนี่ยคนผสมกัน ใส่ลงไปเลยครับ ในตัวแป้งซาลาเปาเนี่ยนะครับถ้าจะนุ่มได้เราต้องมีไขมันครับวันนี้เนี่ยผมเลือกใส่เป็น shortening ครับซึ่ง shortening ที่ผมใส่เนี่ยเป็น shortening น้ำมันรำข้าวต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า shortening น้ำมันรำข้าวเนี่ยไม่เหมือนกับ shortening ทั่วไปเพราะไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานนะครับในขณะเดียวกันนะครับเวลาที่เราใช้มาปรุงอาหารนะครับเราก็ยังได้สารอาหารได้วิตามินดีๆเหมือนที่มีอยู่ในน้ำมันรำข้าวเป๊ะทุกอย่างนะครับใส่ลงไปนะฮะประมาณ25 กรัมครับ เอาละครับเราก็คนให้เข้ากันนะครับ พอเขาเริ่มที่จะเข้ากันนะฮะไม่มีอะไรที่ดีกว่ามือเรา เอาละ เรานวดนิดหนึ่งนะครับ ปกติแล้วนะครับถ้าเราทำในห้องแอร์เนี่ยอาจต้องพักสัก1ชั่วโมงแต่ถ้าเผื่อบ้านเรามีมุมที่อุ่นๆนิดนึงนะครับ45 นาทีก็ใช้ได้แล้วครับใส่ในโถผสมนะครับ ปิดหน้าเขานะครับด้วยพลาสติกครับ ปิดแบบหลวมๆนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็เอาไปทิ้งไว้ให้เขาขึ้นตัวมาอีกเท่าหนึ่งครับ ระหว่างที่เราพักแป้งนะครับถั่วลันเตาแช่แข็งนะครับไปผ่านน้ำร้อนนิดหนึ่งเราใช้ทั้งหมดครึ่งถ้วยตวงนะฮะพักไว้ก่อนครับส่วนอันนี้ก็เป็นต้นหอมนะครับซอยครับคุณผู้ชม ขิงก็ขิงอ่อนขิงแก่ก็ได้นะครับแล้วก็หั่นเป็นเต๋าครับ ใส่ลงไปซะ ไก่บดนะครับไก่บดเนี่ยผมอยากจะให้อย่างนี้ครับถ้าเผื่อว่ามันเยอะเนี่ยไม่ต้องใส่แป้งแต่ถ้าเผื่อมันไม่ค่อยเยอะเนี่ยนะครับการที่จะทำให้ไส้เขาหนึบนิดนึง เราใช้แป้งข้าวโพดช่วยครับ เราใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะฮะแล้วก็โชยุนะครับเราใช้เป็นโชยุที่เป็นพรีเมียมนะครับพรีเมียมยังไงครับ ต้องบอกว่าความเค็มของเขาเนี่ยมาจากการหมักแบบธรรมชาตินะครับ โชยุที่ดีจะต้องทำจากถั่วเหลืองที่มีคุณภาพนะฮะ เอาละ ก็ชื่อว่าไก่พะโล้ก็ต้องมีผงพะโล้ด้วยใส่ลงไปครับ น้ำมันงาฮะกระเทียมครับผมกระเทียมเนี่ยเราใช้1กลีบนะครับแต่ เราจะต้องซอยก่อนครับ ก็ใส่ลงไปด้วยนะครับ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะครับสิ่งสุดท้ายนะครับก็ต้นหอมที่เราหั่นไว้ครับใส่ลงไปด้วย คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแป้งของเราดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เขาพรูฟแล้วก็ขึ้นตัวเรียบร้อยแล้วครับ อยากจะรู้ว่าแป้งใช้ได้แล้วหรือยังนะครับเราเอานิ้วเราเนี่ยครับจุ่มแป้งนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็จิ้มลงไปตรงกลางครับ ถ้าเผื่อสมมุติว่าเขาเป็นสะดือโบแบบนี้แล้วก็ไม่เด้งกลับขึ้นมานะครับใช้ได้แล้วครับโอเค เราทำงานทีละครึ่งก็ได้ครับครึ่งที่เรายังไม่ใช้เราใส่ชามผสมไว้ก่อนเอาละเรามาแบ่งส่วนประกอบออกนะครับ ชึบ ก้อนละ40 กรัม หลังจากที่เราได้แป้งแล้วเนี่ยนะครับ8ชิ้นแรกนะฮะก่อนอื่นคลึงให้เป็นก้อนกลมก่อนนะฮะเราใช้กระดาษไข2แผ่นนะฮะ ใช้มือกดเลยก็ได้ครับเนี่ยฮะพยายามให้ตรงกลางเนี่ยหนานิดนึงนะครับ เราจะได้ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้นะครับใส่ไส้ลงไปครับไส้ก็พยายามแบ่งให้ได้เป็น16ส่วนนะครับ รวบแป้งนะครับมาติดกันลักษณะนี้ครับ อันนี้ทิชชู่นะครับมีน้ำนิดนึงนะครับ หมาดๆกลิ้งลงไปเบาๆนะครับแล้วก็งาดำครับผม ไม่ต้องเยอะนะฮะแค่นี้พอแล้วครับ แล้วก็วางบนกระดาษครับ หลังจากนั้นเราก็วางลงในลังถึงเลยครับ ตอนนี้เนี่ยในลังถึงของผมน้ำเดือดอยู่นะครับ เราเปิดฝาขึ้นมาครับปิดไฟครับผม เอาซาลาเปาเนี่ยครับขึ้นมาวางบนลังถึงนะครับปิดฝาไว้ครับ เราพักซาลาเปาของเราในลังถึงนะครับเป็นเวลา10นาที ซาลาเปาของเราขึ้นรูปแล้วนะครับนี่นะฮะหลังจากนั้นนะครับเรายกออกจากความร้อนก่อนครับผม จุดไฟอีกทีนะครับให้น้ำเดือดพล่านครับน้ำในกระทะของเรานะครับเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับเรานำลังถึงขึ้นตั้งครับผมนึ่งซาลาเปาของเราให้สุกดีใช้เวลาทั้งหมด12นาทีครับ เมื่อครบเวลานะครับซาลาเปาของเราก็พร้อมเสิร์ฟนะฮะ สีสันสวยงามน่ารับประทานไหมครับและนี่ก็คืออีกรูปแบบของ modern street food ครับกับซาลาเปาบีทรูทไส้ไก่พะโล้ครับ เมนูนี้พลผสมผสานขึ้นมาเองนะครับเกิดจากการที่รวมสตรีทฟู้ด2อย่างไว้ด้วยกันนั่นก็ได้แก่ก๋วยเตี๋ยวหลอดและก็กุ้ยช่ายนะครับผมตั้งชื่อให้น่ารักน่ารักนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดหน้ากุ้ยช่ายและฟองเต้าหู้ครับ ตอนนี้ผมอุ่นน้ำมันนะฮะแล้วก็ใส่หอมแดงซอยนะครับเดี๋ยวผมจะเจียวหอมครับผมในสูตรนี้จะมีเก๋ากี้นะฮะเก๋ากี้เราก็แช่น้ำให้นุ่มนะครับเห็ดหอมผมก็แช่น้ำไว้นะครับนุ่มแล้วก็เทน้ำทิ้งฮะ ซอยเห็ดหอมครับ กระเทียมครับ กระทะที่พลใช้ในการเจียวหอมเนี่ยนะครับทำจากสเตนเลสเนื้อดีนะฮะและโครงสร้างของเขาเนี่ยก็หนาดังนั้นเนี่ยแม้ว่าไฟของเราเนี่ยเราหรี่เบาๆนะครับความร้อนก็ยังเสถียรแล้วก็ทำงานไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เหมาะกับการทำอะไรที่เราต้องการความร้อนที่สม่ำเสมอ มาดูหอมของเรานะครับสีเขาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพอเราตักขึ้นมาเนี่ยเขาจะเข้มขึ้นอีก step หนึ่งครับ สะเด็ดน้ำมันนะครับ เอาละ หอมเสร็จแล้วก็ต่อถึงคิวกระเทียม กระเทียมก็เช่นเดียวกันนะครับอย่าเจียวจนแบบว่าเกินนะฮะสีสวยแล้วอย่าให้ไหม้นะครับ ส่วนประกอบต่อไปครับ ต้องบอกว่าฟองเต้าหู้เนี่ยนะครับก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเหมือนกับเต้าหู้เลยครับบางทีเนี่ยนะครับต้องบอกว่าโปรตีนของเขาเนี่ยมากกว่าเนื้อสัตว์บางประเภทถึง2เท่าเชียวนะครับเราจะเอาฟองเต้าหู้ไปทอดด้วยนะครับฟองเต้าหู้เนี่ยนะครับเขามีสารที่เรียกว่าเลซิตินซึ่งช่วยทำให้ประสาทดีความจำดีนะครับเราจะใช้ฟองเต้าหู้ในวันนี้นะครับมาประดับตัวหน้าอาหารของเราครับ นี่นะฮะ เรานำฟองเต้าหู้ลงไปทอดสะเด็ดน้ำมันครับ เดี๋ยวเราก็จะมาผัดตัวหน้านะครับขอให้เก็บน้ำมันตรงนี้เนี่ยนะครับเอาไว้2ช้อนโต๊ะเราใช้น้ำมันเนี่ยฮะกำลังหอมเลยนะครับผัดเห็ดหอมครับ ผัดเกากี้ครับ ลองดูนะครับพอ ตัวเห็ดหอมสีสวยแล้วนะครับลดไฟลงต่ำสุดเลยครับเท่าที่จะต่ำได้นะครับใส่กุ้ยช่ายนะครับหั่นเป็นท่อนเล็กๆใส่ลงไปครับปรุงรสง่ายๆเลยนะฮะน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีครับนี่แหละครับจะเป็นตัวหน้าก๋วยเตี๋ยวหลอดของเรานะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับผมปิดไฟเลยครับผม สิ่งสุดท้ายที่ผมจะใส่ลงไปนะครับก็คือหอมเจียวครับนี่ฮะแล้วก็เคล้าให้เข้ากันดี แล้วล่ะตัวหน้าเสร็จแล้วนะครับเราก็นำออกมาพักเลยครับเดี๋ยวเราก็จะตั้งลังถึงเพื่อนึ่งเส้นของเราครับ ตัวเส้นเนี่ยครับเราใช้เส้นใหญ่ที่ไม่ตัดนะครับแล้วผมมาตัดเองเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งนะครับเช่นเดียวกับถั่วงอกครับ ถั่วงอกเราก็นึ่งด้วยนะฮะ เปิดลังถึงขึ้นมานะครับร้อนๆนี่ประมาณ1พอชั่นนะครับ เอาแล้วละปิดฝาลังถึงไว้นะครับน้ำซอสง่ายๆครับสูตรนี้ของผมนะครับใช้ซีอิ๊วหวานครับ น้ำส้มสายชูข้าวครับ น้ำตาลทรายไม่ต้องเยอะครับ2ช้อนชา ตัดรสนิดนึงนะฮะให้รสชาติของน้ำซอสเรามีมิติผมจะใส่โชยุครับ นำมาตั้งไฟครับ มีพริกจินดานะครับ3เม็ด ซอยครับผม ซอสไม่จำเป็นต้องเดือดนะฮะเอาแค่น้ำตาลทรายละลายก็พอแล้วครับใส่พริกลงไป ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเสิร์ฟกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ส่วนตัวก๋วยเตี๋ยวของเราก็ร้อนได้ที่แล้วครับ ว้าว ถั่วงอกลงไปก่อนนะครับเส้นใหญ่นะครับที่เราทำไว้ เรานำมา คลุกเคล้ากับหอมเจียวครับ ตามด้วย หน้ากุ้ยช่ายนะครับของเรา ที่เหลือนะครับเราก็แต่งด้วยฟองเต้าหู้สวยๆครับ และนี่ก็คือเมนูที่ผมผสมผสานก๋วยเตี๋ยวหลอดกับกุ้ยช่ายเข้าด้วยกันนะครับให้เป็นเมนูที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดหน้ากุ้ยช่ายและฟองเต้าหู้ทอดครับ เครปนะครับถือเป็นสตรีทฟู้ดที่เราหาทานได้หลายๆประเทศนะครับอย่างฝรั่งเศสอย่างญี่ปุ่นเราก็จะเจอเครปมากมายรวมถึงเมืองไทยด้วยครับวันนี้ผมจะทำเครปนะครับแต่เครปของผมเนี่ยมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปไส้จะเป็นตัวนูเทลล่าแต่ด้านนอกเนี่ยครับจะมีน้ำตาลทรายอบเชยแล้วไปทำให้กรอบเล็กน้อยเมนูนี้มีชื่อว่าเครปนูเทลล่าอบเชยกรอบครับ อุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้านี้เลยครับจะใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นนะฮะซึ่งได้แก่นมไข่ไก่2ฟอง ใส่ลงไปเลยครับ กลิ่นวานิลาครับ น้ำตาลทราย ใส่ลงไปผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับคนให้เข้ากันแล้วเราก็ใส่แป้งลงไปครับ ปกติแล้วแป้งเครปนะครับถ้าเราชอบให้บางๆนะครับพอผสมเสร็จแล้วเราทำเลยแต่ถ้าเกิดเราชอบให้แป้งเครปของเรามีลักษณะหนานิดนึงนะครับพอผสมเสร็จแล้วเราทิ้งไว้ข้างนอกเล็กน้อย กดปุ่มครับนะฮะ โอ้โห เชื่อหรือไม่แป้งเครปเสร็จแล้วในระหว่างนี้นะครับผมจะอุ่นกระทะเครปเลยครับ เห็นไหมครับ เครื่องปั่นน้ำเนี่ยทำอาหารได้ด้วย มีสูตรหลายๆสูตรนะครับอย่างสูตรเค้กบางตัวนะฮะที่ผมเคยทำก็ใช้เครื่องปั่นน้ำได้นะครับ ใส่ลงในชามนะครับชามเดิมเนี่ยครับไม่เป็นไรฮะ เราไม่เอาครีมลงไปปั่นนะครับสาเหตุก็คือว่าไม่อยากให้ครีมฟูนะครับ คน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 นะฮะถ้าชอบหนาๆทิ้งไว้10นาทีถ้าชอบเครปบางๆทำได้เลยครับ เนื้อแป้งจะใสนะครับ คุณผู้ชมต้องลองดูฮะถ้าเกิดทำที่บ้านนะครับลองดูเลยครับว่า ถ้าเราทิ้งไว้นะครับประมาณ20นาทีถึงประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับตัวแป้งจะหนาขึ้นเยอะมากครับถ้าเผื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยครับเราไม่เอาผ้าปิดผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก็คือว่าเครปของเราจะกรอบแต่เราไม่ต้องการให้กรอบนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างบนกระทะอีกครั้งหนึ่ง ใช้ได้แล้วครับก็เอาสเปตูล่าแซะให้ทั่วก่อนนะครับให้มั่นใจว่าหลุดดีก่อนเนี่ยฮะ แล้วเราค่อยพลิกด้านครับ อีกด้านหนึ่งนี่ไม่นานนะครับเพราะว่าเครปสุกดีแล้วนะฮะ นะครับก็ค่อยๆช้อนออกมาวางไว้ครับ แล้วก็เอาผ้าปิดไว้อย่างนี้ครับนะฮะ step ต่อมานะครับหลังจากที่เราทำเครปเสร็จสิ่งที่เราจะทำก็คือทาเจ้านูเทลล่าเนี่ยลงไปครับ เราทาไว้เลยนะครับแล้วเราก็พับ เก็บไว้อย่างนี้ครับนะฮะสิ่งต่อมาที่เราจะทำนะครับเรามีเนยละลายครับผม ทาลงไปให้ทั่วตัวเครปของเราครับ ปกติแล้วนะครับถ้าเราต้องการใช้น้ำตาลซินนามอนใช่ไหมครับเราก็ต้องมาผสมเอานะฮะซึ่งวันนี้ผมมีตัวช่วยสะดวกมากครับอันนี้เป็น cinnamon sugar ก็คือผสมกันไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในขวดนะครับก็สำหรับคนที่ต้องการความสะดวกไม่ต้องการมาผสมเองอันนี้ครับสุดยอดครับ โรยลงไปให้ทั่วครับทั่วจริงๆแบบนี้นะฮะ กระทะขอใช้ความร้อนกลางๆนะครับเพราะว่าเราต้องการให้น้ำตาลเนี่ยครับเขาละลายและเป็นลักษณะเหมือนคาราเมลนะครับเอาลงไปเลยครับผมเราเอาด้านที่มีน้ำตาลลงนะฮะลักษณะนี้ครับสิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำนะครับก็คือเตรียมจานสวยๆเพื่อพร้อมเสิร์ฟครับ เขาก็จะมีลักษณะกรอบๆนะครับเวลาที่เราพับเนี่ยเราต้องพับตอนที่ยังร้อนอยู่นะครับเพราะว่าพอเขาเย็นลงแล้วเนี่ยนะฮะเขาจะแข็งครับ เสิร์ฟง่ายๆอย่างนี้ครับถ้าต้องการความตื่นเต้นหรือความเย็นนะครับเราสามารถเสิร์ฟกับไอศครีมได้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอีกรูปแบบหนึ่งของเครปนะครับอร่อยแน่นอนครับและนี่ก็คือเครปนูเทลล่าอบเชยกรอบครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับเสน่ห์ของอาหารแนวสตรีทฟู้ดนะครับอยู่ตรงที่ว่าเราต้องรับประทานร้อนๆตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆนะครับถ้าทำเยอะไม่หมดอย่าลืมแบ่งปันให้คนรอบตัวด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของพลพรรคนักปรุงแล้วครับกลับมาพบกับโมเดิร์นสตรีทฟู้ดอีก4เมนูในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูรูปแบบไหนนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายๆนิดเดียวเลยครับกดตรงนี้เลย Subscribe เลยครับ